นะคะวรดาผ้าคามก็ออกมานะคะ มาเล่นสงกรานต์นะคะ เอ๊ะสาวๆมาปะแป้ง โอ้โหปะแป้งโอปาชักด้วย โอ้โหโอ้โดนผู้สาวปะแป้ง อันนี้อยู่ที่ใจกลางเมืองนะคะ เอ๊ะแล้วข้างหน้า เอ๊ะโอ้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  แล้วเรากำลังไปนะคะรถจอดไฟแดงนะคะ
ก็มึงจะไปเด็กเองเนาะเหนียวไปดิ เครื่องสำอางไปวัด
ตอนนี้ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ ไทยประกันชีวิตนะคะนี่
ต่างกูเสีย
น้องลาลานี่อาอยู่ข้างเลินเลย
จะปากดีๆนะ จะปากไม่ได้นะ
เอ๊ะ กำลังไปนะคะว้าวกระปุกมาแล้ว มีคนเยอะๆนะคะ
คนน่ะจะ4 โมงแล้วนะ ตานั่งกินเบียร์
เอ๊ ในสงกรานต์ใจกลางเมืองนะคะ อาจจะได้จับถ่ายมาให้หน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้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  โอ้ ออฟโรดนะคะ ออฟโรดนะคะ เอ๊เพื่อนเขาเสียดิบโอ้ยู เอ๊ วู้วู้ แล้วรถเด็กๆอยู่ข้างหน้านะคะ เอ๊ ก็มีกลุ่มเพื่อนๆของ อูดิตเซอร์วิสนะคะกำลังเข้าเรียงแถวกันถ่ายรูปนะคะ เอ๊
พ่อเบียร์กินหน่อย เอามาขอเบียร์กินจะฟองน้อยเบิดละนี่
เอ๊ เรากำลังรอบเมืองนะคะกำลังรอบเมืองค่ะเย้ ค่ะ นี่ไปข้างหน้าต่อ บ๊ายบาย เอ๊ นี่เพื่อนเพื่อนนะคะของเสียดิดนะคะ เอ๊ะ หนาวหนาวหนาวกรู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 
เนี่ย
เดี๋ยวเบียร์เฮาได้สัตว์คืนมาได้ เยี่ยมอันนั้นได้เหรอ เอาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไม่เอามาไม่เอาอีกคันหนึ่งมา
ไอ้มีคนขับ
มันไม่มีคนขับพรุ่งนี้นั่นแหละค่ะพรุ่งนี้
เดี๋ยวให้แกขี่สองคัน
ใช่พรุ่งนี้เขายังจะมาขับ
นะคะ
เดี๋ยวมีคาราบาวอีกจุดหนึ่ง ฮะ อยู่มิ่งเมืองคาราบาวนะครับโอ้โอเค เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่ง
ไอ้ปุ้งนั่งดีๆได้ปุ้งตกท้องแตกแล้วมึงน่ะนั่งดีๆเด้อ เอ๊
จะลอง เบิกบูธข้างหน้าก่อนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถนนตรง เข้าไปวัดพระธาตุนะคะ
เดี๋ยว เอาไถ่ไปแล้วไถ่เอสก่อนก็ได้ไหม เอสอยู่นี่อยู่
ใช้เบี้ยให้จะก่อนแน่
ฮะ ป้าบอกเอาโทรศัพท์มาเลย บ่ได้มาคือกันเลย สแกนบ่ได้เลยตายห่าเป็นยังไงที่ไหน
นี่ไปก่อน
นะ
ไปก่อนถ่ายคลิปอยู่
นี่นะคะ อันนี้ลูกหลานเรากำลังตามหลังมานะคะ ลูกหลานเรากำลังตามหลังมานะคะ อยู่รถด้านหลังนะคะ ลูกหลานมานะคะ อันนี้ ก็เรา อันนี้น้องชายนะคะ เรามาลงอยู่จุดที่สนามมิ่งเมืองนะคะ จุดนี้คือจุดตรงสนามมิ่งเมืองนะคะ อันนี้ด้านสนามมิ่งเมืองนะคะ เราก็มาทุกคนนะคะ นะคะอันนี้นะคะ
เอาจะเอามุมไหนก่อนเดี๋ยว
อันนี้ เราว่าค่ะได้ทุกมุมค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ
มุมนี้ก่อนครับ
ค่ะ one two three one two three โอเค one two three one two three โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
เอามุมไหนมุมไหน
ทุกมุมสุดยอดค่ะ อันนี้เป็นรถ มานะคะ สุดเท่และสุดระเบิดเลยนะคะในสกลนคร อันนี้ก็ลูกๆหลานๆนะคะ มาคันนี้นะคะ นะคะ วรดามากับกลุ่มน้องชายเอกเซอร์วิสนะคะเป็นรองท่านผู้ว่าอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ค่ะสุดยอดเลยนะคะ ฮัลโหล you happy or not? Happy โอเค จับให้ชัดหน่อย เวลาจับเขาถ่ายรูปกดตรงขาวนี่เด้อได้เลยตรงนี้เปะนิดเดียว มันไม่แก๊สหรอกเปะ
โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้
หนึ่งสองสาม
กำลังจะ เดินไปต่อนะคะ เอ๊
We go again.
We go again. บ๊ายบายนะคะเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอายกไปข้างหน้า อันยกไป
แช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำ
เอา
เอามาเลย เบียร์อุ่นๆเบียร์เยอรมันแล้ว
อยู่ช่วงนี้เราอยู่ในช่วง สนามมิ่งเมืองนะคะ มีลำอีสานด้วย เอ๊ โอ้โอ้ เอ๊ โอ้ เราก็มาถนน วัดสีชมพูนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ คิด เราไป นะตอนนี้นะคะ นี่เรามาเส้นของ วัดเหนือ นะคะมีผู้คนนะคะ วัดเหนือนะคะ ชุมชนวัดเหนือนะคะผู้คนเล่นนะคะ โอ้โห
ตัวเยอะกว่าเส้นหน้าวัดธานี
ใช่แต่มันนานเราเข้ามาแล้วไงรอบนึง เราเข้ามาแล้วไงรอบนึงมาเข้าตาม
พูดสิไม่มาไม่
โอ้ โอ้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  โอ้ ข้างหน้าคนเยอะเนี่ย มาจอยมาจอยผมแขนจ้า ว่าจะจับแขน เด็กๆกำลังตามหลังมานะคะเอ๊ คนเยอะนะคะถนนเส้นนี้เอ้า ร้านอีกชิ้นขึ้น ค่ะอันนี้คือบรรยากาศ สงกรานต์ของจังหวัดสกลนครนะคะ โอ้โอ้โอ้ ถนนเส้นนี้คนเยอะนะคะคนเยอะค่ะ คนเยอะนะคะถนนเส้นนี้คนเยอะค่ะคนเยอะ คนเยอะนะคะเส้นนี้ เด็กๆก็เล่นน้ำน่ารักมากนะคะ เส้นนี้คนเยอะค่ะ โอ้ย หัวคุณระวังนะไม่เข้าหัวคุณเต็มๆเลย